ที่คุณยังไม่มีความสุขก็เพราะว่าคุณยังไม่เข้าใจคำว่าความสุข แม้ว่าเราจะได้ยินคำว่าความสุขอยู่ที่ใจกันบ่อยแค่ไหนก็ตาม แต่จริงๆแล้วค่ะ เราเข้าใจความหมายที่มันลึกซึ้งของคำคำนี้ดีแค่ไหนกัน ในสมองของมนุษย์ทุกคนจะมีสารสื่อประสาทอยู่สี่ชนิด ที่เมื่อมันหลั่งออกมาแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุข สารที่หนึ่งคือโดพามีน สารที่สองคือเซโรโทนิน สารที่สามคือออกซิโทนิน และสารที่สี่ก็คือเอนโดรฟิน สารแห่งความสุขทั้งสี่ตัวนี้จะทำงานร่วมกันเสมอค่ะ โดยการทำงานของสารแต่ละตัวก็จะสามารถอธิบายโดยย่อได้ดังนี้นะคะ มาที่สารตัวแรกโดพามีน อันนี้เป็นสารสำเร็จค่ะ สารนี้จะพรั่งพรูออกมาเมื่อเราได้รับในสิ่งที่เราต้องการ และเมื่อความอยากได้รับนั้นถูกการตอบสนองถูกได้รับการตอบสนองอย่างเช่น การกินชีสเค้ก อยากกินชีสเค้กแล้วได้กิน อยากหอมแก้มคนคนหนึ่งแล้วก็ได้หอม อยากแข่งขันแล้วได้ที่หนึ่งก็สามารถทำสำเร็จอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วสารที่สองคือเซโรโทนิน อันนี้คือสารแห่งความสงบ มันจะพรั่งพรูออกมามาก เมื่อเรากำลังรู้สึกสงบ สบาย และก็ผ่อนคลาย อย่างเช่นเมื่อเรากำลังนั่งสมาธิ เมื่อเรากำลังนอนฟังเพลงที่เราชอบ หรือว่าเมื่อเรากำลังนอนเอนกายบนโซฟานุ่มๆก็ตามแต่ค่ะ สารอย่างที่สามก็คือออกซิโทซิน อันนี้จะเป็นสารเกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ มันจะพรั่งพรูออกมาเมื่อเรากำลังมีความรัก เมื่อเราได้ยินเสียงของคนรัก ได้อยู่ใกล้กับคนรัก หรือว่าได้สัมผัสกับคนรัก และจะหลั่งออกมามากเป็นพิเศษในแม่ที่เพิ่งคลอดบุตร โดยออกซิโทซินจะหลั่งออกมาทั้งในความรักแบบหนุ่มสาวแบบครอบครัว และแบบเพื่อนที่มีความผูกพันกันมากค่ะ โดยสารออกซิโทซินจะทำให้เรารู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัย และก็อบอุ่นค่ะ ต่อมาสารตัวที่สี่ก็คือเอนโดรฟิน อันนี้คือสารแห่งความสำราญ มันจะพรั่งพรูออกมาทุกครั้งที่เรากำลังรู้สึกมีความสุข ดังนั้นสารเอนโดรฟินจึงหลั่งออกมาพร้อมๆกับโดพามีน เซโรโทนิน และก็ออกซิโทซิน นอกจากนั้นเอนโดรฟินจะหลั่งออกมามากเป็นพิเศษ ตอนที่เราออกกำลังกาย หัวเราะ หรือว่ายิ้ม โดยสารนี้นะคะ สารเอนโดรฟินจะทำหน้าที่เป็นยาแก้ปวดจากธรรมชาติ ดังนั้นเวลาที่เรากำลังมีความสุขเราจึงรู้สึกเจ็บปวดน้อยลงทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ บาดแผลความเหนื่อยล้าและความทรงจำที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะทำอันตรายอะไรเราไม่ได้เลยในขณะที่เรากำลังมีความสุข ทุกสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวเราทำหน้าที่เพียงกระตุ้นสารความสุขในตัวของเราให้หลั่งออกมา แต่สรรพสิ่งในตัวของมันเองไม่ได้มีสารแห่งความสุขใดๆสลักฝังมากับมันอย่างแบงค์พันมันก็เป็นเพียงแค่เศษกระดาษที่น่ารำคาญสำหรับเศรษฐีพันล้านที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของเงิน เก้าอี้นุ่มๆที่สุดในโลกก็คือความเจ็บปวดทุกข์ทรมานสำหรับคนที่เป็นริดสีดวงทวาร เสียงของคนรักก็คือความโศกเศร้าอันแสนสาหัส ถ้าเจ้าของเสียงได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว และอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกก็คือยาพิษที่น่าสะพรึงกลัว ถ้าผู้กินเกิดแพ้มันขึ้นมา สิ่งต่างๆจะไร้ความหมายและไร้ความสุขในตัวของมันเอง แต่ใจของเราจะสังเคราะห์ความสุขขึ้นมาจากค่านิยม การตีความ ประสบการณ์ ความรู้สึก ความทรงจำ และก็การปรุงแต่งค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตเราปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำหน้าที่สังเคราะห์ความสุขจากสิ่งต่างๆโดยอัตโนมัติ และผลของมันก็มักจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ และการที่มนุษย์พยายามแสวงหาความสุขจากสิ่งที่ไม่ได้มีความสุขอยู่ในตัวของมันเองนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนดัง คนรวย คนสวย และก็คนเก่ง แต่ก็ยังคงมีความทุกข์มากกว่าขอทานที่นอนอยู่ใต้สะพานลอย ถ้าความดังให้ความสุขก็คงไม่มีดาราหน้าบึ้ง ถ้าความรวยให้ความสุขก็คงไม่มีเศรษฐีร้องไห้ ถ้าความสวยให้ความสุขก็คงไม่ได้มีคนหน้าตาดีฆ่าตัวตาย ถ้าเนื้อคู่ให้ความสุขก็คงจะไม่มีคนทุกข์หลังแต่งงานใช่ไหมคะ มนุษย์ฝากสิ่งอื่นให้ช่วยสังเคราะห์ความสุขให้ ตั้งแต่สิ่งของเงินทองความโด่งดัง คำชื่นชม สภาพอากาศ การจราจร ตำแหน่งหน้าที่ ลอตเตอรี่ แฟน พ่อแม่ลูก หัวหน้าลูกน้อง พรรคการเมือง นักการเมือง หนังละคร Facebook เกมใน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่เมื่อเรารู้สึกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่อาจสังเคราะห์ความสุขให้เราได้ อย่างที่ใจเราต้องการอีกต่อไป เราจึงเริ่มรู้สึกหงุดหงิด เบื่อ เครียด โกรธ เซ็ง เศร้า และหลายครั้งเราก็จะโทษโลก โทษสังคม โทษคนอื่น โทษตัวเอง โทษโชคชะตา หรือโทษกรรมที่ทำให้เราต้องทุกข์ ตามกฎไตรลักษณ์ซึ่งเป็นกฎเหล็กของจักรวาล ไม่มีสิ่งใดเที่ยง ไม่มีสิ่งใดทน และไม่มีสิ่งใดแท้ ดังนั้น เมื่อเราฝากความหวังไว้ในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่ทน และไม่แท้ เพื่อที่จะมาสังเคราะห์ความสุขให้กับเรา เราก็ย่อมต้องผิดหวัง และก็รู้สึกทุกข์ใจเป็นธรรมดาค่ะเราทำตัวประหนึ่งเศรษฐีหมื่นล้านที่ปฏิญาณตนว่าจะไม่มีความสุขจนกว่าจะแทงหวยถูก ซึ่งก็หมายความว่าเรามีความสุขพร้อมอยู่แล้วในตัวอย่างมากมายมหาศาล เพราะว่าตัวเราคือแหล่งผลิตความสุขแหล่งเดียวในจักรวาล แต่เรากลับตั้งเงื่อนไขในการมีความสุขขึ้นมาเอง โดยเอามันไปฝากไว้กับสิ่งของและก็ผู้คนค่ะที่มันไม่ได้แน่นอน ทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าเราควรจะหยุดการตามล่าฝัน และก็สรรหาทุกอย่างแล้วก็นั่งนิ่งๆ เพื่อที่จะสังเคราะห์ความสุขด้วยตัวเอง ไปจนเหี่ยวแห้งตายใช่ไหม เปล่าเลยค่ะ แต่มันหมายความว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเป็นใครหรือว่าทำอะไร จริงๆแล้วในตัวของพวกเราทุกคนมีความสุขซุกซ่อนอยู่ตลอดเวลา แต่อยู่ที่ว่าเราจะรู้วิธีในการสังเคราะห์มันขึ้นมาได้หรือเปล่า ซึ่งวิธีแรกในการสังเคราะห์ความสุขก็คือ การเริ่มขอบคุณในสิ่งที่มี และก็ยินดีในสิ่งที่ได้ ไม่ใช่เอาแต่ทุรนทุรายกับสิ่งที่ขาดหายไปเพราะการ การที่เราลองมองสองข้างทางเพื่อเก็บเกี่ยวความสุข มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องหยุดเดินซะหน่อยจริงไหมคะ บางทีความสุขมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องตามหา แต่ว่ามันคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแต่เรายังมองไม่เห็นก็เท่านั้นเองค่ะ